เขามีนามว่าเจสายลุย ก็บอกแล้วว่ามันลงไม่ได้ลงไม่ได้ ลั้นเอ็งมันลั้น
นี่ครับยันม่าตัวเมื่อวานนะ ดูแล้วต้องถึงเชือก จม ขึ้น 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 ฝังแล้วครับ เป็นใบห้าด้วยนะ อันนี้ปากกระดานนะครับที่ติด120ตัวแรงครับ เชือกไหม ได้
ก็สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook ดูใบสายดันเลนนะครับ ก็120ตัวแรงครับผม นี่ ให้ภาพมันบรรยาย ดุดัน ลงแบบไม่เกรงใจใคร เขามีนามว่าเจสายลุยนะครับ ก็จะมาเก็บโขดนี้นะ
แล้วมันตรงนั้นมันเป็นแอ่ง
นาพื้นนี้รถ เจ้าของมีรถแท็กเองนะครับ
ใช้รถแท็กปั่นทุกข่าวทุกข่าว
สีนี้นี่หลบทุกพื้นครับไม่ต้องห่วง
นี่ ปั๊บ เครื่องหลุดซะมั้ง ครับให้เสียเอกดึงนะ เดี๋ยวครับ ลุ้นกันมันจะขึ้นหรือเปล่านะ เดี๋ยวจมเดี๋ยวจมเดี๋ยวจม โอ้โห อ๋อยังไงล่ะ เหยียบเชือก <laughs> หางหลวมมันอ่ะ ก็วันนี้มี5 คันนะครับผมย่ำอันนี้เมื่อวานมันย่ำไม่เละนะเอามาปั่นให้ใหม่โน่นครับรอแล้ว แล้วเขาก็รีดกัน5 คันนะครับ แก๊งนี้เขาชื่อว่าโหล
รถแท็กปั่นลูกค้าครับผมเจ้าของมีรถแท็กเอง
มันแบบเป็น ซีนี้คือแบบ โหลมทุกพื้นครับไม่ต้องห่วง เขาลงมาทำอะไร
ทดสอบ
หมูกรอบ
อ่อนแอก็แพ้ไปครับ
หมูกรอบนุ่มๆไง เราจะขับอีกคันนี้มาลงอีกเนี่ย <laughs> เมื่อกี้เขาเร่งมันค้างไง <laughs> เมื่อกี้เขาเร่งมันค้างไง ดีไม่เหยียบเชือก มองมอง <laughs> มองมอง จม ว่าจม ไม่เจใส่ลุยเป็นไงล่ะ แต่บอกว่ารถดับรถดับ
เรียบร้อย
นี่ครับก็ใกล้จะเสร็จกันแล้วนะเหลืออันนึงก็แล้วก็จะไปลุยอีหลมก็ว่าลมกว่านี้อีกนะ ไปเยอะเบิ้ลเครื่องเยอะเบิ้ลเครื่องเยอะอ๋อ น็อตล็อกหางน่าจะขาดไปแล้วนะครับ ของเจ้าเจนะ น็อตล็อกหาง
น่าจะขาด